คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกับ Mazda อีกคันนะครับ คันนี้เป็น Mazda Familia ที่สวยที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคันแรกคันเดียวในประเทศไทยนะครับสำหรับสีนี้ คันนี้เจ้าของเดิมน่าจะรักมากนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
ส่งต่อเจ้า Mazda Familia ปี 2538 หรือว่าปี 1995 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้ งานเครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางใกล้ทางไกลได้ แอร์เย็น เพลงเพราะ มาพร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ ภายในทำมาหมดแล้วนะคะ สวยๆ คลีนๆ VIP พร้อมชุดไฟแต่งรอบคัน ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เล่มเอกสารครบโอน ภาษีปี 69 รับประกันการโอนให้ 100%
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกันครับ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ทั้งภายนอกและภายใน สวยดีครับ แต่งแบบ VIP เลยครับคันนี้ เป็นรถรุ่นเก่าที่เอามาแต่งหายากครับคันนี้เรียกได้ว่า คันนี้พร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ ด้านหลังแต่งกันครบชุด เปิดกันดังๆ เรียกได้ว่าสังสรรค์ได้เลยครับ ในรูปก็ภาษีไม่ขาดนะครับ หมดปี 69 ที่สำคัญเจ้าของรับประกันการโอน 100% ด้วยครับ ยังไงก็ไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปดูเอกสาร ไปดูรถทั้งคันนะครับ ก่อนการซื้อขายจ่ายเงินกันที่รถนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ ส่วนรถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทครับ แค่ทำสีชุดแต่งกับเครื่องเสียงก็น่าจะเกิน 80,000 แล้วครับคันนี้ ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากครับ ยังไงก็ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนะครับ ส่วนราคารถคันนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันนะครับ โดยที่ไม่ได้แต่งอุปกรณ์อะไรมากนะครับ รถเดิมๆ ซื้อขายกันอยู่ที่ 40,000 บาทถึง 80,000 บาทครับ ส่วนดาวนะครับ รถคันนี้ให้อยู่ที่ 4.5 ดาวเลยครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันเลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ